Daihohachimangu。
โอ้มาอีกแล้วค่ะ อังมิสึของ นู่นนู่นไปดูกับพ่อสินู่นจะเอาอันไหนลูกนะ เอามากะลองให้หน่อยเนาะสีนี่ค่ะ แล้วก็มากินข้าวต่อ แม่แหม่มก็กินแต่เหมือนเดิมนี่แหละ ผัดตับ นี่ค่ะของพ่อแว่น
味噌チャーシュー。おほほほほほ。
จานใหญ่มากเลย นี่ธรรมดาเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พากันมาเที่ยววัดนะคะ ดูเนี่ยค่ะเขามีกระดิ่งด้วยนะพ่อแว่นเลยพามาดูสวยๆข้างในค่ะ โอ้เข้ามาข้างในก็ร่มรื่นเลย โอ้ อ๋อเนี่ยค่ะพ่อแว่นเขาพามาดูกระดิ่ง <laughs> เนี่ยค่ะ พอหน้าร้อนของญี่ปุ่นอ่ะเขาจะมีไอเนี่ย จะมีอันนี้ แล้วก็มีเสียงเพราะๆโอ้เยอะเลย โอ้สวยจังไปเดี๋ยวไปไหว้พระขอพรข้างในอันนี้อยู่ในจังหวัดอิบาระกิใช่ไหมพ่อ
Daihohachimangu。
เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะคะ
あ、本当だ。にゃんこがいる。
นี่ค่ะ ไปไหว้พระขอพรด้านใน
เอาอันนี้ก่อน
ได้
ไม่เก็บมานานแล้วเนี่ย
ได้ พ่อแว่นเขาเอาหนังสือมานี่สตัมป์ตาของวัดอีกแล้วค่ะ ไปทุกวัดแล้วก็จะสตัมป์เก็บไว้ว่าเออเคยมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปไหว้ขอพรกัน นี่ค่ะ วัดในญี่ปุ่นนะเขาก็จะแบบเนี่ยค่ะร่มรื่นมีต้นไม้แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็จะสะอาดมากๆ เห็นแมวเหรอลูก
涼しいよな、こっち来てほらほら、こっち来てほら。
โอเคไปไหว้พระกับพ่อก่อนลูกไป
ไปยังไงจ้ะほら。
น่าคนจิ ไป
あ、早かった。
ไปไหว้กันก่อนไปเดี๋ยวแม่ถ่ายกล้องให้
มันไม่มีแมว
โอเคไป ไหว้ขอพรเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวก็ไปหาข้าวกินกัน หนูไปเอาอะไรมาลูกโป่งเหรอ นี่เขาเล่นแบบนี้นะเดี๋ยวแม่สอนให้ ใช่เขาจับเชือกเนี่ยเอานิ้วใส่เนี่ยนะคะ
เนี่ยนะมาขอไว้ที่ที่ผมจะกินเนี่ยมาตรรีนะ
ที่นี่วัดถูกหวยลอตเตอรี่เหรอ
ใช่ใช่
อันน่ะ เดี๋ยวแม่ไปไหว้มั่ง
ไดโฮเกียงว่าเป็นสมบัติใหญ่มากๆกับเกียงมา
เอามา <laughs> บอกว่าวัดนี้ค่ะไหว้แล้วจะถูกหวยไหมเดี๋ยวแม่ไปไหว้เดี๋ยวถูกหวยแน่
ทักระ เดี๋ยว
เดี๋ยวซื้อของฝากให้คุณลุงคุณป้าด้วย
โอ้โหเดี๋ยวนะ อะไรอย่างธุรกิจสำเร็จแล้วก็ ลอตเตอรี่ถูกทำอะไรก็ได้กำไร
นี่จ่ายตัง300 เยนแล้วก็จะได้หินสีนำโชค
อ่า ไม่เลยนะอะไรไหนอ่ะ
เดี๋ยวดูนะว่าจะได้สีไหน300 เยนนะคะ
อ่าใช่ คำหนึ่ง ได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้างนะเดี๋ยวเลือกก่อน เอาอันนี้แล้วกัน
เอาตัวไหนสิทำได้จะอะไร
นี่ไงเดี๋ยวจะแกะ แม่แหม่มชอบหินสีมากเลย
โอมิคุจิด้วยนะเนี่ยฮะ
หืม
โอมิคุจิอะทำเกียงอะ
อ๋อ อยากได้เหรอลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ถ้าจะทำจะทำไม่ได้それ
เดี๋ยวก่อนนะลูก นี่หน่อของแม่สีนี้ โอ้
โอ้โหเรดโดจัสปาร์
รู้จักกับพ่อ
เที่ยงสิ
อ๋อเลสโตจัสปาคืออะไรอ่ะ สวยนะ
เนี่ย 赤玉だって赤い石だって
หินแดงของแม่ได้หินแดง
ไหนมาใกล้ๆมา
ขาดไปแล้วเนี่ยแม่ดีใช่ไหมพ่อบอกว่าทำอะไรก็ดีนี่ค่ะได้หิน
運勢大吉
โอ้โห
大吉โอ้โห
ดวงดีสุดๆปะเดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่ <laughs> ได้
ดี แล้วก็มาตัวที่นี่ คนดีๆเอามาตัวที่นี่ มาตัวนะเอามีคือเดีย
ได้อันดีด้วยนะ ครั้งแรกเลยนะที่มัดแบบเนี้ย
ใช่เนาะ
ปกติแม่ไม่เคยมัดเลย
ถ้าไม่ดีนะถ้ามากก็มาตัว
แต่ของเราดีอ่ะดีไม่
ดีก็มาตัว
หรอแมวมันชอบมาตรงนี้เหรอลูก
ほら見てごらん、ほら宝船があって、ほらサメさんがいて、ほらノアがいた、ほらノアカッパ。
อืม
ノアカッパちゃんだ。
ไปโอเคเดี๋ยวไปกินขนมกันค่ะโอ้ย มีปลาอยู่ในนี้ด้วย เอาลูกแก้วมาใส่ด้วยนะ
団子好き。
อ๋อพ่อแว่นสั่งกาแฟ
あと、パパこれクリームあんみつ。
แม่เอานี่ด้วยค่ะมะม่วง
แล้วก็อันนี้นะใช่โอเคโอเค
โอเค โอ้ของพ่อแว่นมาแล้วค่ะมีกาแฟ
パパの
อังโกะ โนอาชอบกินอังโกะเหรอลูก
嫌いでしょ、なちゃん。
ไม่นะ
เออ ปกติโนอาไม่กินไม่ใช่เหรอลูก
これ厄除け団子って言うんだ。あなたダメ取ったらそれ。
เขาไม่ได้กินอย่างนั้นนะลูก เขาต้องกินด้วยกัน
ああ、マジで。うん。
เดี๋ยวพ่อให้พ่อตักให้
やっぱりいらない。
โนอาไม่ชอบแบบนี้
コーヒーのね、団子。
อืม
うん。
อืม กินหวานๆแล้วก็กินกับกาแฟขม
うん。
ๆ อืม
うん、カフェこちらだよな。
กาแฟอร่อยดีเหรอ
あんこ。
อืม
団子は、ほほほほほ。うん。さあ、口に団子な。いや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 、กินมากไปอ่ะพอแล้วพอแล้วเนี่ย
อืม โอ้มาอีกแล้วค่ะ อังมิสึของพ่อแว่น โอ้ น่ากินเนาะ หนูจะกินอะไรลูก หนูกินส้ม ใช่
ほらほら、マンゴーさんにほら。
เทเป็นไหม
置いてくからね。
เทข้างบนลงมานะ
全部一気にかけないでちょっとずつかけたらいいんじゃない？ほら。
โอ้โห
うわー、全部かけちゃうの？
อืม
これでもいいよ。
食べてごらん、これで。
เอาลองกินดูสิลูก
後でかけてごらん、ほら。
うん、とっても酸っぱい。
パパもお手伝いする？
うん。
ตักกับน้ำแข็งกิน
皆さんもご機嫌に。
อืม
美味しい、これ。
อร่อยใช่ไหม อืม
いいなぁ。
อืม
よかったら食べる？
食べない、パパは。
อืม น้ำแข็งแบบนุ่มมากอ่ะ
いいの食べても。
อืม
あ。
อืม ตักเสียบเข้าไปลูก
食べて
อืม
食べて。あ、おいしい。
อร่อยเนี่ยตักเสียบเข้าไปลูก
อร่อยนะ อร่อยนะ
อืม
うん。
マンゴーでもかけたらいいんじゃない？かけてあげて、じゃあパパがいい？
ほら見て、
かけまい？
อืม
白いところが美味しい。
อืม
まるで氷。
ช่วงอันนี้ได้ไหม
ตักได้เหรอ
ไอ้จำรอ
อร่อย
クリームあんみつがあるよ、ほら。美味しそうだね、これ、ほら。パパキンクどんどんちょいないな。
いいよ、めてスプーン使っても。
これ終わったら、この後美味しいパン屋さんに行って、それからね、パパ見つけたの、美味しいチキン屋さんがあるの。
ร้านไก่อร่อยเหรอ
なんだよ、แล้วก็ทอดอ่ะอันนั้นซื้อไปครับ
อ๋อ
มีหรือเปล่านะตายเลยโอเคก็มาก่อนแจ็คว่าแต่ไม่ไกลเท่าไหร่
นัว หนูชอบเชอรี่เนี่ยเหรอ
うん。あんこのせて。
โอ้เดี๋ยวนี้เขาใช้หลอด
อืม
ไม่ใช่พลาสติกแล้วเนาะเนี่ยค่ะ
อืม
หลอดเหมือนเป็นหลอดกระดาษ
あー。
ป้อนแม่อะ กาแฟข้มขม
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอกินดังโงอีเมีย
อิ่มแล้ว
โอ้เดี๋ยวจะไปซื้อขนมปังต่อนะ
ไปเดี๋ยวไปหา
こっちかな。
ไหนไหนไหนร้านนู้น เนี่ยร้านขนมเนี่ยเหรอ โอ้ปิดหรือเปล่า เปิด
ダメよ。
อ๋อ นี่ร้านขนมปังเหรอ
ได้
ทำไมเหมือนร้านขนมญี่ปุ่นเลย
อืม
เขาแว่นเลี้ยวผิดค่ะแม่ก็งง อะไรร้านขนมปัง มองยังไงก็ไม่ใช่ขนมปังนู่นอยู่ข้างหน้านู่นค่ะ
มีดังโงอีก
นู่นร้านนู้นค่ะ ร้านนู้น
ปิดเหรออันเนี้ยไม่ใช่นะ
นี่ร้านขนมปังอยู่นี่ ไม่ปิดหรอกเขายังเปิดไฟอยู่เลย
あ、間違えちゃったわ。พอดีออกมานะ โอซากะว่าร้านจะเรียกที่นี่นะ
โอ้ ร้านนี้ร้านนี้
ตัวนี้
อุ้ยร้านสวยด้วยอะ
ใช่สิ ปริมาที่นี่
ร้านขนมปังเขาทำน่ารักเลยเนาะ โอ้โห น่ากินมากเลย
มีติดตัวนะ
โอ้โห น่ากินเนาะ
นี่ก็มี เอานะ
โอ้โห
ふわふわチーズ。
นี่เหรอ
ふわふわチーズって書いてるよ。
เอาก็ได้
ふわふわのパンにたっぷりのチーズを乗せて焼いたんだって。
อั
ข้างบนนะここ。
นนี้นะ
นี่นะเอานะ
จับดีๆนะ เดี๋ยวตก
ほら。
โอ้น้อยอยากกินอะไรบ้างลูก
どこなの
โอ้ข้างบนเป็นท้องฟ้าแบบนี้ด้วยนะ
ほら。
ว้าว
ふわふわシナモンロールちゃんだってね。
นู่นน้อยไปดูกับพ่อสินู่นจะเอาอันไหนลูกนะ
あ、นี่เราชอบอันนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้เนาะ
อ่าใช่
เอาไหม
อ่า
อืม
อ่าใช่แม่ชอบอันนั้น นี่ค่ะแม่ชอบอันนี้นี่บลูเบอรี่
ปกติอันนี้
นี่ค่ะบลูเบอรี่
ตัวนะ
あ、これが食べたい。
こうやってダメだよ。これがいいの？みんなでやいやいだ。
เอามากะลองให้หน่อยเนาะสีสวยไม่เอาพอแล้วลูก
おしまいもダメだよ。
เอากระต่ายไปให้แล้วไงลูก ได้ซื้อเสร็จแล้วเขาก็ให้กินกาแฟ
紅茶もあった？
อืม
あ、紅茶も皆さん。
แล้วพ่อรออะไร
パパカフェよ。
พ่อทำเลย
じゃあ、パンタンシュシュ
อ๋อ
ที่เหรอ
ได้ได้
น่ากิน紅茶ใช่ไหม
อืม
紅茶一人
กาแฟนม
แล้วก็ที่
あんたミルク飲みたいな。
ミルクないこれコーヒーだからないとダメ。眠れなくなっちゃうから。
นี่ไงมากะลองค่ะ มากะลองโอ้เขาทำน่ารักเชียว
冷たいやつだからね。
うん。
กินเลยลูก
なんかそれパパ作ったの、ウサギ。
ไหนลองกินดูสิอร่อยไหม
うん、อร่อยอ่ะ
美味しい？
うんうん。
มันน่ารักดีเนาะ
うん、何どれどれ
うん、何これ。
รสชาติหวานๆเหรอลูก นี่ค่ะ แล้วก็มากินข้าวต่อ แม่แหม่มก็กินแต่เหมือนเดิมนี่แหละ ผัดตับของโนอากินราเมงเด็ก
じゃないからね。後でご飯から全部食べてから、甘いの食べたら食べられなくなっちゃうでしょ。パパほら、パパはね、ほら、フレンチャイだからこれだけでいい。はい、ブレックタイム。
อืม อืม
これどうやって取るのかな。
อืม อร่อย
ตับเน้นไหมอย่างเงี้ย อืม อืม บ้านมันเคยเหนียว
อืม
ข้าวยังไงเดียว
ผัดตับนะมันจะเข้ากับข้าวสีขาวไม่เข้ากับข้าวผัด
ใช่
นี่ค่ะของพ่อแว่น
味噌チャーシュー。โอ้โห นะ
จานใหญ่มากเลยนี่ธรรมดาเหรอ
ธรรมดาไม่ใช่โอโมริ
โอโมริเหรอ โอ้ธรรมดา
ธรรมดา ก็นวดเสียกินกันนั่งราดข้าวให้
อืม
คือเนี่ย
อืม
อร่อยอ่ะ
อืม อืม
แม่จ๋า
อืม
แต่ว่า กระทิงมันออกมาตรงนี้ไหมอ่ะ
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะ
食べてから。こっち置いとくよ。
อืมอร่อย อืม ร้านเขาทำโป่งดีด้วยนะ
うん。
แม่ชอบแบบบ้านที่แบบหลังคาสูงๆแบบเนี้ย ชอบแบบนี้ อืม
พ่อไหนหน่อยจะซื้อบ้านอย่างนี้ให้อ่ะ
อืม จะซื้อบ้านแบบนี้ให้แม่เลยเหรอ
อืม
ขอบคุณค่ะ อืม
บางโพอ่ะ
ไม่
บางโพどこ？後ろのお隣？
อืม
後ろのお隣に小さい小屋を作ってくれるの？
อืมที่ใส่ไปอ่ะ อ๋อใ た。じゃあこのお家みたいで青いお家買ってあげる。
あれ、ノアちゃんどこ行っちゃったの？
เห็นไหมคะหลังคาเขาทำสูงๆแบบเนี้ยคือแบบชอบจังเลย อืม
มีเครื่องน่ารักด้วยเดี๋ยวหน่อยจะกินซุปอ่ะ
กินไหมいいよ、飲んでごらん。
ดูめっちゃ熱い。
いいよ。味噌ラーメン。どっちがいい？どっち食べる？
こっち。
入れてあげるこれ。いる？
こっち。こっちของแม่อะ
เหมือนของหนู เหมือนกัน ของโนอากับของแม่เหมือนกัน แม่ชอบกินข้าว
ทำไมอ่ะ
อืม แม่ชอบกินข้าวมากกว่าราเมง
อร่อยใช่ไหม
อืม
หมวกบ้าง แล้วก็มียาเน็ตแล้วก็มีหมวกอันนี้แล้วก็สีฟ้าไง
อร่อยนะ ทำแบบเนี้ยโป่งอยู่
ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็มีไดโตะอ่ะ
อืม
แล้วก็ในข้างนอกก็มีสีฟ้ามีโชโตะ
หลังคาบ้านเราก็สูงนะพูดถึงอะทำอย่างนี้ก็ได้นะ
ไม่ได้ไม่เหมือนกันเลย ต้องข้างบน屋根裏นะต้องมี配線อะไรที่เป็นซ้ายอ่ะ
อืม
汚いนะสกปรกอะไม่ได้
นี่ค่ะ กลับมาถึงบ้านกันก็ มาเล่นอะไรกันเนี่ย
一番見なかったね、
นั่นเล่นอะไรกัน
これずっとカエルさんのママだったんだよ、うんこ臭い。
เล่นอะไรกัน <laughs> ฮะเล่นอะไรกันจ๊ะ
ปอสองไทย
ฮะ
やだ、しつこいしつこい。痛い痛い痛い、やめて。
น้อยอยากแกล้งพ่อ
うわ、臭いな、口が。ほら。
โนอาจะทำปากเหม็นให้พ่อทำไมนั่งไม่เอาไม่ทำแบบนี้
お口臭い。パークメン。
โอเคค่ะ
トップメン。
<laughs> ไปเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วนั่นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะไอ้นี่แล้วค่ะ ดูทำความสะอาดบ้านไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ